โอ้
น้ำ ได้น้ำ นี่คือได้สีแดง คือได้สีแดง แยกสีดำนะ จ้าสีดำเนาะ
อย่าน้อยใจอย่าคิดว่าเป็นภาระของใครเพราะว่าชีวิตเราน่ะ เรายังมีอะไรที่ต้องเจออีกเยอะต้องอยู่เป็นกำลังใจให้พ่อแม่ให้ลูกหลาน
กำลังใจให้เป็นลูก เพราะว่าอนาคตลูกยังไปอีกไกล
สวัสดีครับ
ครับ
พบกับผมนะครับวันนี้ครับโบ้ออกล่าทำกินนะครับวันนี้เราจะมา สายบุญว่าร่วมทำบุญนะครับ
ช่วยกันให้ครับผมร่วมด้วยช่วยกันครับ
ครับนี่ครับผู้เนี่ยคิดครับคิดโครงการนะครับ เราวันนี้เราจะมาซื้อพวกข้าว
สารอาหาร
อาหารแห้งครับไปให้ป้าที่แถวในหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาซื้ออะไรก็นี่ครับเดี๋ยวเราจะไปเลือกดูกันเลยครับ
เดี๋ยวมาดูกันว่าจะซื้ออะไรไปให้
ครับ
น้ำมันพืช ต้องไป
นะครับตอนนี้เราก็ได้ซื้อของ ชุดหนึ่งเสร็จแล้วครับ
ครับผม
นี่ครับเดี๋ยวเราจะไปซื้อของให้เด็ก ส่วนเด็กเล็กก็ครับให้น้องๆครับ
ไปกันเลยครับ
ครับผม เอ้ยเอา เฮ้ยได้ทำไว้ดีกว่า ไม่ถือว่าตะกร้า
กล้าเหรอ กิจการ ซื้อขนมแบบลูกยาวอ่ะพวกโปเต้เลยฮะ
โปเต้
นี่ไง
เอ้ยมันจะมีห่อเลย
ดูนี่
เนี่ยโจ๊กครับให้เด็กกินตอนเช้าครับ เอาละครับตอนนี้เราก็ได้ซื้อของพิเศษเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางกลับบ้านครับเดี๋ยวไปมอบของให้เด็กๆแล้วก็น้าๆครับที่เราตั้งใจจะไปมอบให้ครับ เดี๋ยววันนี้เพื่อนเต้ก็ จัดมาเยอะครับเอาเพื่อนเต้เอาอะไรมาบ้าง
เยอะเลยครับผมไม่รู้ จะพูดอะไรบ้างมันมีเยอะเหมือนกันครับ
เดี๋ยว ขนมนี้เยอะหลากหลายเลยครับอันนี้ให้เด็กๆน้องๆครับ นี่ก็ ขอบคุณ พี่ๆน้าๆป้าๆหรือเพื่อนๆครับที่ร่วมกันทำบุญครับ วันนี้ก็ ค่าใช้จ่ายก็เกือบหมดครับเดี๋ยวรอทีว่าจะมีค่าใช้จ่ายอะไรอีกครับ แต่เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราได้มาจากพี่ๆป้าๆเราก็มาร่วม
ใช้หมดครับผม
ใช้ทำบุญหมดครับ ยังไงก็ไปพบกันที่ นี่เลยครับที่ศูนย์เด็กเล็กเลยครับไปครับเดินทางกลับบ้าน
Go
ใช้ชีวิตแบบ สบายสบาย ไม่ต้องไปแข่งกับใคร มีเท่าที่กิน ยินดีกับสิ่งที่เรามี ภูมิใจกับสิ่งที่เราหามาได้ เท่านี้ก็มีความสุขที่สุดแล้วนะครับ
เราจะเข้าไปดูเด็กๆกันครับว่าเด็กๆตอนนี้กำลังนอนครับ
กำลังนอนครับ
เราเข้าไปดูกันครับ
ไม่รู้ว่านอนทำอะไรไม่รู้
อะไรดี ตอนนี้อ่ะ
อะไรกี
ตอนนี้วะไอ้ตอนเมื่อวานนี้วะ เอามีแบบว่าอันนี้จะเอาขนมมาแจกเด็กๆนะ ให้เด็กๆ ขึ้นเรามา ผมพยายามขนมมาแจกทุกคนเลยนะวันนี้ เอาต่อให้เด็กกลับมานอนใหม่ครับผม เพราะว่าเราก็ไม่ได้บอกเด็กๆไว้ด้วย เดี๋ยว
เนี่ย
ดีกว่าไม่ทราบบอกมั้ง
เดี๋ยวหลับสบายแล้ว
Sorry วะเดี๋ยวได้ไปดู
ฮะ
Sorry sorry สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับตอนนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออวันนี้ อันนี้กำลังนอนกันใช่ไหมนะเดี๋ยววันนี้พี่เอาขนมมาแจกทุกคนเลยรู้ว่าดีใจไหมเดี๋ยวเข้าแถวกันนะ ขอบคุณครับ
ไอ้จังไม่ได้เว้ย ตาบึ้
ตอนนี้เราก็จะแจกขนมให้เด็กๆครับ ให้น้องๆเขาต่อแถว
อาถุงเลยจ้าอาถุง
เอาพ่อแจกให้เพื่อนเราเย็บเชื้อสองชิ้นแล้ว
ฮะ
ครูไปมาช่วยด้วยนะ
Sit down here, okay?
มีแจกกันโต๊ะมา
Okay.
ไป
ยิ้มด้วย
นั่นแหละนั่นแหละกับแฟนน่ะเจ๊คนมาลุยคนเจ๊คนไหม
กำลังนอน
ของนี้ได้
ใส่ใส่ใส่ไป
เอาป้อนแจกให้เพื่อนสิวันนี้ป้อนไม่ได้นะลุงบอกแล้ววันนี้ป้อนไม่ได้
วันนี้ผ่อนไม่ได้
Sophia, say thank you.
เออเป็นยังให้มาลวนเนี่ยเก็บเอาบาโคที่อ่ะให้มาลวน
ได้น้ำนี่ที่ได้สีแดงที่ได้สีแดงเรียกสีแดงนะจ้าสีแดงลง
ใน
อย่าลืมตามผมนะ
ไม่เห็นแล้ว Say thank you เลียนะทู say thank you เลีย Thank you ทีที Say thank
พอดีหลับ
ไปรบกวนเขาแล้วเขาตื่นขึ้นมาต่อยหน้า
จะเก็บไว้อีกประมาณ 3 ชุดนะครับ
อันนี้เราสองอันก่อน
เออใส่อย่างไรมีไม่ได้ครับนี่ครับส่วนโจ๊กนี่เราจะเก็บไว้ให้
เป็นอาหารเช้าให้เด็ก
อาหารเช้าให้เด็กครับให้ครูเก็บไว้ให้เด็กครับ
เดี๋ยวที่เหลือนี้เราจะให้เป็นอาจารย์เป็นผู้แจกให้เป็นตอนเย็นก่อนได้กลับบ้าน
ครับผม
เนี่ยให้ดูแต่หัวว่าจะให้เจ๊เลยดูแต่หัวจะชอบด้วยนี่เจ๊แต่หัวนั่นแหละเจ๊
โบ๊
บ๊ายบาย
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 Mini heart ดิ mini heart ดิ mini heart ดิ mini heart ดิ เดี๋ยวเราก็จะส่งน้องๆกลับเข้านอนเหมือนเดิมครับผม ไม่รบกวนครับ
เกมีติ
ไอ้ปอดช่วยกันหน่อยไหม
อันนี้ครับ เราก็ได้มาถึงบ้านป้าครับ ที่เราจะมามอบสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งเลยนะครับ
มือนี่จองอ่ะ
ลูกก็ทำได้ แต่เพียงแค่ว่าอยู่ที่ว่าวิธีการปรุงไง
โอ้โอ้
เบา
ใจเย็น
จานา
ในป้าเป็นอะไรครับ
เอา
มองไม่เห็น
มองไม่เห็น
เออ มองไม่เห็น เป็นนานยังครับ
ประมาณ 3 เดือนแล้ว 4 เดือน 5 เดือนแล้ว
อ๋อ 5 เดือนแล้ว
เดือน 5 เดือน
ได้ไปหาหมอมาไหม
ไป
แล้วหมอว่าไงครับ
ว่าทำไม่ได้แล้ว
ทำไม่ได้ ผ่าตัด ต้องผ่าตัด
เนื่องจาก
ได้แล้วค่ะ
อ๋อ ผ่าตัด
อันนี้ที่เป็นนี้เนื่องจากเกิดจากอะไร
ก็คือมาเล่นๆ ก็
ภูมิแพ้ขึ้น
อ๋อ เกิดจากภูมิแพ้ แล้วน้าเขา น้าเป็น
โรคไต
อ๋อ น้าเป็นโรค
โรคเบาหวาน
อ๋อ เบาหวานเบาหวาน
โรค ลุงเขาเป็นโรคเบาหวาน
มันมาก็เดินไม่ได้เลย
เดินไม่ได้ ทั้งผัวทั้งเมียก็คือทำงานทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ
ไม่ได้
เห็นก็เราก็ช่วยได้เท่าที่เราช่วย ตอนนี้เห็นลูกสาว ลูกสาวไม่อยู่ ลูกสาวไปเรียน
ไปเรียน
แล้วก็เอาของแบบเครื่องครัวเล็กน้อยมาให้เขา เราต้องรอลูกสาวอย่างเดียวนะ
ใช่
อ๋อ
ตอนเช้าลูกสาวห่อข้าว แล้วก็ลูกสาวไปโรงเรียน
ครับ ลูกสาวไปโรงเรียน บางทีก็ไม่ได้เงินไปโรงเรียน ต้องห่อข้าวจากบ้านไปนะครับ
ใช่
เพราะว่าครอบครัวไม่มีรายรับเข้ามาอยู่แล้ว
ครอบครัวเขาไม่มีรายรับรายได้เข้ามาครับ เพราะทำอะไรไม่ได้เลย ตอนเย็นก็ต้องรอลูกสาวกลับมาทำกับข้าวหุงข้าวให้กินครับผม
ไอโอกายเธอเหลือละ อ๋อ
อ๋อ อยู่กันสามคนพ่อแม่ลูกครับผม มีลูกสาวคนเดียวครับ ลูกสาวก็เรียนหนังสืออยู่ด้วย
เรียน ม.1
ครับผม ใครอยากจะสนับสนุนส่งทุนให้น้องเขาเรียนก็ติดต่อมาทางเพจออกล่าทำกินได้ครับผม สงสารน้องเขา
หรือพี่ท่านไหนอยากจะมา เดี๋ยวพามาที่บ้านได้เหรอ
ใครอยากจะมาเราก็จะพามา มาด้วยตัวเองจะดีกว่าครับผม
ครับ
ไม่ต้องใส่ สบายสบาย ไม่ต้องเป็นไร
โอ้ ช่างเดยวิเชอร์เดยกระป๋อง
ดู
เทเลอ น้ำปลาซูเซ
แล้วก็เครื่องปรุงเล็กๆน้อยๆ รสดีก็มี แล้วก็มาม่าลังหนึ่ง เล็กๆน้อยๆ แล้วเท่าที่เพจเราให้ได้นะครับ
มาเชิญให้ละแจกละแม่
สาธุ
เอออายุก็แบบน้องๆเลยก็เดี๋ยวเอามาเช่าแต่ว่าเลยอะไม่ก็เหลืออะไรละ
นี่ก็เป็นทุนที่เราเรียกขอจากพี่ๆน้องๆเพื่อนๆหรือคนที่ทำงานนะครับ เงินทุกบาทก็อยู่นี้หมดแล้วนะครับ เราไม่ได้เอาไปใช้ที่ไหน เรามาช่วยคนผู้ป่วยแล้วก็ศูนย์เด็กเล็กครับผม
เออเออเอออย่างนี้มาเช่าเออแล้วเราเจอทำไมแพ้เออมาเช่าว่าอะไรนะมาเช่าค่ะ
ครับผม
เออเอออายุเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวเงี้ยเงี้ยมาเช่าเลย
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราก็จะมาช่วยเรื่อยๆครับผมเรา
อย่าน้อยใจนะ
เราไม่ได้มาแค่รอบ
อย่าน้อยใจนะ โจ
เออ
ไม่
เออเออเออเบอร์สามพี่
อย่าน้อยใจ อย่าคิดว่าเป็นภาระของใคร เพราะว่าชีวิตเราน่ะ เรายังมีอะไรที่ต้องเจออีกเยอะ ต้องอยู่เป็นกำลังใจให้พ่อแม่ให้ลูกหลาน
กำลังใจให้เป็นลูก เพราะว่าอนาคตลูกยังไปอีกไกล
เออ
ไม่ต้องกังวลว่าพรุ่งนี้จะมีกินไม่มีกินจะชูกินเอาไว้ได้หรอกโอเคนะ อย่าไปน้อยใจนะเนี่ยกำลังใจเนี่ยสำคัญสุดแล้วเนี่ยจริงๆสุขภาพจิตอะสำคัญสุด
เราไม่ได้ทิ้งคนในไม่ได้ทอดทิ้งคนในหมู่บ้านครับรักทุกคนครับผม
เห็นป่ะเคย
คอยช่วยคอย
เคยเป็นยังไงเราก็ยังเป็นอย่างนั้น10 กว่าปีผ่านมาเราก็ยังเป็นอย่างนั้น ห้ามน้อยใจเด็ดขาดนะอย่างอื่นนะทำได้นะ แต่อย่าดูถูกตัวเอง อย่าคิดว่าตัวเองเป็นภาระ เพราะว่าอะไรเราอะเต็มใจให้แล้วเซอร์นากินี่ก็เขาเรียกว่าคนใต้คนละสะพานบุญนะถ้าหากว่าไม่มีเคสแบบนี้มันก็ไม่มีเคสที่เราจะเกิดการทำบุญขึ้นมาได้ฉะนั้นนะ
เราเป็น
อย่าไปคิด คนเราอะอยู่แต่ละคนอะมีหน้าที่ไม่เหมือนกันต่างกันอ๋อตัดยากเจ๋อ
อันนี้เพจเราก็เป็นสื่อเล็กๆ
ใช่
ครับผมไม่ได้ดังอะไรเรามาจากมาช่วยครับผม
ค่ะ
ครับผมวันนี้ภารกิจเราก็เสร็จแล้วเอาของไปมอบให้เด็กแล้วก็มาเอามาให้ผู้ป่วย
ใช่ครับ
วันนี้เราก็จะต้องขอตัวกลับไปพักผ่อนต่อพรุ่งนี้ทำงานต่อ ผู้นี้จะฝากอะไรไหมครับเดี๋ยวจะพูดอะไรก็พูดได้นะครับ
สิ่งที่อยากจะบอกนะคะก็คือคนที่ไม่มีกำลังใจไม่รู้จะทำยังไงนะคะ หรือว่าเจอปัญหาอะไรใด ๆ ก็ตาม อย่าเพิ่งท้อนะคะ ยังมีคนที่เขาประสบความลำบากมากกว่าเราอีกเยอะนะคะ ขนาดคุณป้าที่เขาตาบอดและคุณลุงที่เป็นเบาหวานนะคะ ไม่สามารถใช้ชีวิตตามปกติได้ แต่พวกเขายังสู้เลยนะคะ แล้วเราล่ะคะ ที่เป็นคนปกติค่ะ เราจะไม่ลุกขึ้นสู้ได้ สักวันหนึ่งต้องเป็นของเรานะคะ สู้ๆนะคะทุกคน
ครับทุกคนต้องสู้นะครับผมอย่าท้อ
ครับผม นะครับ ก่อนจากกันนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe ให้กับช่องโวออกล่าทำกินนะครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย
ยังมีเลย